ณจุดนี้
สวัสดีเจ้า วันนี้ต๋ามตี้เฮาสัญญาไว้ทีมงานสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ว่าเฮาจะถ่ายทอดสด 3 จุดด้วยกั๋น และจุดนี้เป๋นจุดสุดท้ายจุดตี้ 3 เฮาอยู่กั๋นบริเวณด้านหน้าอาคารอเนกประสงค์บ้านแม่มาลัย ตำบลขี้เหล็ก อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า จุดนี้จะเป๋นแหมจุดนึ่งตี้ สวท.เชียงใหม่ดำเนินโครงการ สวท.เชียงใหม่สัญจรเพื่อสำรวจความคิดเห็นของผู้ฮับบริการในการฮับฟังสื่อวิทยุกระจายเสียง สวท.เชียงใหม่ และจุดนี้คึกคัก เนื่องจากว่ามีคนฮู้จักเฮาตวยแหละ ไป เฮาตวยกั๋นมานะเจ้า แฟนรายการตี้ฟังอยู่ก็สามารถไลก์ สามารถกดแชร์ สามารถบอกกั๋นได้ว่าคุณภาพเสียง คุณภาพของภาพเป๋นจาใดกั๋นพ่อง ต๋อนนี้เฮาอยู่กั๋นตี้เพจหลักของ สวท.เชียงใหม่ คือ สวท.เชียงใหม่ PRD เนาะ เพจนี้ก็จะได้ติดต๋ามภารกิจต่างๆ ของทีมงาน สวท.เชียงใหม่นะเจ้า วันนี้นำโดย ผอ.ต๋อย ศรีอุไรนุกูล กิจบำรุง ท่านอยู่กับเฮาตลอด แล้วก็ก่ำลังทอดแบบสอบถามผลของการฮับฟังสถานีวิทยุของเฮาว่าชัดเจนไหม มีข้อบกพร่องจาใด เพื่อตี้เฮาจะได้ฮับไปแก้ไข รวมไปถึงการพัฒนาช่องทางการฮับฟังอื่นๆ ตวยนะเจ้า ไป บรรยากาศหลายตี้หลายตางตี้เฮาปาไปนะเจ้า จุดแรกตี้เฮาปาไปก็คือตี้อำเภอดอยหล่อเนาะ หลังจากนั้นก็มาตี้อำเภอแม่วาง ก็จะเป๋นบรรยากาศของห้องประชุมห้องแอร์ อันนี้ก็จะเป๋นศาลาประชาคม บรรยากาศแบบ outdoor นะเจ้า ระหว่างนี้ก็จะเป๋นช่วงเวลาตี้เฮาจะได้อู้จ๋ากับแฟนรายการเฮาพ่องเนาะ ก้องกวยมาได้เลยนะเจ้า สัญญาณเสียง สัญญาณภาพเป๋นจาใดกั๋นพ่อง ได้ยินก่อหาอี้เนาะ เฮาก็จะมาบริเวณด้านหน้านะเจ้า นี่ก็คือ บรรยากาศตี้เฮากำลังอยู่ตี้นี่ เปิ้นฮ้องว่าศาลาอเนกประสงค์บ้านแม่มาลัย ตำบลขี้เหล็ก อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า วันนี้ผู้นำชุมชนตี้เป๋นเครือข่ายอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนของเฮาให้ความร่วมมืออย่างดีเลยเนาะ เนื่องจากว่าการประสานงานต่างๆ ต้องผ่านผู้นำในแต่ละท้องที่ ในแต่ละท้องถิ่น และที่สำคัญบทบาทหนึ่งก็คือการเป็นอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชน ซึ่งเป็นคนของกรมประชาสัมพันธ์ตวย ปามาก่อน ตอนนี้แม่หลวงแหม่มก่ำลังผ่อ Facebook Live ของเฮานะเจ้า สวัสดีแม่หลวงแหม่มเจ้า
สวัสดีเจ้า
อ้าว ค่ะ กำไมค์
เจ้า
กิจกรรมในวันนี้ถือว่าเป็นโครงการดีเจคนผู้ฟังก็ว่าได้ หรือการสำรวจผลการรับฟัง
ค่ะ
หันว่าพื้นที่ของแม่หลวงแหม่มมีคนฟัง สวท.เชียงใหม่เยอะแยะเลย
นักเลย เพราะว่าประชาชนในพื้นที่ รวมทั้งพื้นที่ใกล้เคียง อำเภอแม่แตงเฮาเนี่ยนะเจ้า มีผู้ชมที่รับฟังนะเจ้า เสียงของ สวท.เชียงใหม่เฮานักนะเจ้า ซึ่งถ้าอู้จื้อเป๋นว่าดีเจคนนั้น ดีเจคนนี้ ทุกคนจะ อ๋อ เอ๊ะนะเจ้า ว่าได้รับฟังเอ๊ะเนาะ บ่ว่าจะเป๋นรายการ อปมช.ขอเล่าเฮาที่เฮาได้ออกรายการกันไปออกอากาศกันไปนั้น ทุกคนก็จะรู้จักแม่หลวงแหม่มเหมือนกันบางทีในต่างจังหวัดบอกว่าจะเป็นละปูนเพื่อนฝูงที่ได้ยินเอ้าเป็นยังเป็นดีเจด้วยกันบ่ใช่เฮาเป็นอปมช.นะเจ้า
เฉพาะกิจแต่เป็นการ
เฉพาะกิจ
รายงานในพื้นที่ของเขาเข้าไปเสมอ
ใช่ใช่ค่ะแต่สิ่งที่ทำให้เกิดประโยชน์ก็คือเฮาได้ประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ของเฮาว่าในพื้นที่ของเฮานั้นมีเหตุการณ์อย่างพ้องนะเจ้าในแต่ละครั้งที่ทางสวท.ได้ประสานติดต่อมาให้ ประชาสัมพันธ์เหตุการณ์ในพื้นที่นะเจ้าเพราะฉะนั้นก็ฝากทุกท่านที่ฟังรายการนี้นะเจ้าที่อยู่ในอำเภอแม่แตงเฮาท่านใดหรือว่าหน่วยงานใดที่มีเรื่องอย่างอยากจะประชาสัมพันธ์ซึ่งเป็นประโยชน์แก่คนส่วนใหญ่เป็นประโยชน์แก่คนในพื้นที่หรือ ผู้ฟังท่านอื่นๆนะเจ้าก็สามารถประสานติดต่อกับแม่หลวงแมมได้นะเจ้าซึ่ง
ใจจื้อหยังไม่หลงแอมไม่จื้อใจจื้อ
แม่หลวงแมมชื่อแต่ชื่อแม่หลวงอุบลรัตน์ลอยมีนะเจ้าอยู่บ้านแม่มาลัยก็สามารถประสานผ่านได้ ในเวลาทุกเวลานะเจ้าว่ายิ่งถ้าท่านมีเรื่องอะไรอย่างที่เร่งด่วนก็สามารถประสานได้ตัวนะเจ้าเราสามารถใช้สื่อช่วยเราในการทำงานและการประสานงานได้นะเจ้าค่ะ
ขอบคุณเจ้า
เจ้า
ทีนี้ระหว่างที่อยู่หน้าเวทีนี้มีแบบบางคนมีแววตาฉ่ำหวานอยากอู้กับดีเจเปิดกันหลวง <laughs> เจ้าใครฟังรายการของสวทเชียงใหม่พ่องเอายกมือหน่อยยกมือหน่อยสวทเชียงใหม่ยกมือสูงๆเจ้าต้องแทนไปนี่แฟนรายการของต้องแม่แตงหลายเลยเนี่ยเป็นสาเหตุที่เราจะต้องมานะมาที่แม่แตงนี้เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ไอ้บ่าวเปิ้นก่อนสวัสดีเจ้า ชื่ออันหยาง
ชื่ออรุณอมรินทร์ครับ
สวทเชียงใหม่
ครับ
ฟังขึ้นได้
ฟังอย่าง93อีกเหรอ 93.25ครับ
25 เจ้าชอบฟังรายการของวิทยุแห่งประเทศไทยเชียงใหม่
ครับ ก็ แม่ก็เป็นผู้สูงอายุที่บ้านเพื่อก็ชอบฟังเพื่อความผ่อนคลายเพื่อดู
อ๋อ
ฟังข่าวอย่างฟังอย่างตอนแรงนะครับประมาณนั้น
ก็แสดงว่าคุณแม่ที่บ้าน
ครับ
เปิดเฮาก็เลยซึมซับไปตัว
ครับ
อยากฝากอะไรอย่างถึงแฟนรายการทั้งบ้านที่พอ Facebook Live อยู่ตอนนี้ค่ะ
ก็ รายการก็เป็นรายการที่ดีก็ขอฝากรายการนะครับ แล้วก็ขอให้มีอยู่ตลอดไปเลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้าใครจะอยากอู้กับน้องเปิ้ลแหม ไปจอเข้ากลางไปเลยขออนุญาตนะเจ้าขออนุญาตเอาตัวน้อยๆเข้าไป
ได้ค่ะ
นี่มีคนพอเพจเฮาอยู่
เจ้า
กล้องเจาะเข้าไปชื่อปี้หยาง
อันนี้ พี่นายนะคะชื่อพิมพาสิริธรนะเจ้าอันของพี่นายนี่จะได้ฟังในส่วนของน้องเขาตังสถานีวิทยุ93.25ก็ค่ะแต่ที่มันเป็นตอนเย็นนะเจ้า
เจ้า เจ้า 93 อ๋อรายการอย่างหาใครจัดใครจัด
ไอ้รอบเวียนเชียงใหม่ก็ค่ะตอน
ไหนจี้เหรอจี้เหรอ <laughs> คนนี้ใช่ไหมถูกตัวนะ
คนนั้นเลยค่ะ เจ้า
คนนี้ชัวร์นะ
เพราะว่าชอบฟังตอนเย็นนะคะ แล้วจะทำกับข้าวไปตวย แล้วจะฟังไปตวย
ในกล้องกับตั๋วจริงต่างกันไหม
เพิ่งได้เห็นเนี่ยแหละ
ไม่เห็นตั๋วแต๊เนาะ ขอบคุณเจ้านักเลย ทีนี้
โอเคค่ะ
อยากหื้ออู้อะหยังกับแฟนรายการหน้า Facebook Live ว่า วันนี้ฮู้สึกจะใด ตี้ทีมดีเจได้มาปะมาอู้กั๋น
วันนี้นะคะ รู้สึกดีใจ๋เนาะ ตี้ทางทีมงานไปได้มานะคะ ได้เห็นตั๋วแต๊ ทุกครั้งนี่จะได้ยินเสียงเนาะ แต่วันนี้ได้เห็นตั๋วแต๊ตวยนะคะ ดีใจ๋เจ้า
ดีใจ๋เนาะ เจ้า ขอบคุณเจ้านักเลย อ้าว เอาใก้ๆ นี่แหละ เดี๋ยวกำมือก่อน มือเย็นหรือเปล่า มือเย็นก่อน
นิดหน่อย
แน่ อ้าว
แต่ว่าจะได้ยินเสียงของคุณเปิ้นเนี่ย ข้าเจ้ากนกรัตน์ ปัญญาเจ้า
นี่ ของจื้อนามสกุลเรียบร้อย
แม่น
แสดงว่าฟัง 98 ตวยหรือ 93.25
แม่นค่ะ ตวยใช่ไหม เวลาเดินทางอยาก แล้วฟังในรถเนี่ยค่ะ
ตั๋วแต๊เปิ้นเป๋นใดพ่องนี่
น่าฮักก็เหมือนคล้ายๆ กั๋น อันน่าฮักเหมือนกั๋น
เขินละหนึ่งนะ ยังมี เดี๋ยวมีดีเจทำหลายคนเลยนะตี้มานี้นะ แต่ว่าดีเจปี้เดือนเปิ้นย้ายไปเป๋น ผอ. ละ ตี้ลำปาง บ่าอั้นปี้เดือนปี้เก่งเนี่ยจะกู้กั๋น รอบเวียงเจียงใหม่เจ้า แต่ต๋อนนี้เปิ้นไปฮับต๋ำแหน่งแล้วเรียบร้อย เอกาก็เลยมีโอกาสได้มากับทีมเฮา
ไลฟ์หน้าของอันนี้เลย เพราะว่าฟังแต่แฟนอะ เวลาปี้ไปนั่งรถไปเจียงใหม่พ่อง ไปหั้นพ่องอยากอะ แล้วจะชอบฟังเนี่ย แฟนก็จะเปิด
ถ้าหันหน้าเป๋นใดเนาะ
แม่
ใช่ ใช่ ก็อยากจะเห็น
อันนี้ชอบรายการ สวท เจียงใหม่เพราะอย่าง ชอบเพราะดีเจ หรือเพราะเนื้อหาข่าวสาร ความบันเทิง
ข่าวสาร แล้วก็ความบันเทิง
เจ้า
ฟังเพลง ฟังอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบเนาะ
เจ้า
อยากมีข้อเสนอแนะไหมในอนาคตข้างหน้า อยากหื้อเฮา เช่น พบปะผู้ฟังบ่อยขึ้น หรือพัฒนาช่องทางการนำเสนอรูปแบบอื่น
เดี๋ยวนี้โลกออนไลน์มันพัฒนาเนาะค่ะ ถ้ามันมีหลายๆ ช่องทางที่สามารถเข้าถึงได้ไวกว่าที่จะมาฟังคลื่นวิทยุนี่ก็น่าจะโอเค
อ๋อ เนาะ เพราะฉะนั้นขอบคุณก่อนเจ้า ก็โปรโมทเพจหลักของเฮานะเจ้า สวท.เชียงใหม่ PRD อ่ะ คืออ้ายสงกรานต์น่ะ ซูมไปตี้มือของทุกคนต๋อนนี้ ทุกคนก่ำลังดูตั๋วเก่า อ้ายสง ดูดิ นี่คือบรรยากาศของก๋านดู Facebook Live เตะ เตะหื้อกล้องดูหน่อยนะเจ้า ทุกคนก่ำลังดูผ่อผ่านเพจ สวท เชียงใหม่ PRD น้องปอเก็บภาพนี้ตวยนะเจ้าเน่อ น้องปอเก็บภาพนี้ตวยนะเจ้า นี่ทุกคนก่ำลังเปิดเพจ สวท.เชียงใหม่ PRD ซึ่งเป๋นเพจหลักของเฮา ก็แจ้งแฟนรายก๋านตี้บ้านตี้ก่ำลังชมทางภาพ ได้ฮับฟังทางเสียงต๋อนนี้ว่าเพจหลัก สวท.เชียงใหม่ PRD เข้ามากดไลก์ กดถูกใจ๋ กดติดต๋าม เข้ามาคอมเมนต์กั๋นได้ เฮาจะมีบรรยากาศในก๋านลงพื้นที่จะอี้อยู่บ่อยๆ เพราะว่านึ่ง เฮาป๊นโควิดมาแล้วเนาะ สอง ฟ้าฝนก็ดีขึ้น หมอกควันอะหยังก็ดีขึ้นแล้ว เฮาก็จะพบปะผู้ฟังมากขึ้นนะเจ้า อ้าว มีตังใดแหม ตังเพกา ป้อกา
อะไรอ่ะ เอาก่อน เอาสัมภาษณ์แล้วก่อน
ป้อฟังรายก๋านอะหยัง ป้อเปิ้นบ่กล้าอู้เปิ้นเขินอ้าวมีต้องเทไขฟังรายการแหมห้อง ไผไข่อู้กับน้องแหมห้อง ตอนนี้ดูกันเยอะ
ว่าไปเลย
อู้เตอร์ ข้าเจ้าขอแล้ว
ว่าเลยครับ
ทีนี้อยู่ในพื้นที่แม่แตงอี้อันฟังรายการสวทเชียงใหม่ชาติเกาะ
ส่วนใหญ่จะเป็นขับรถอะครับขับรถแล้วก็เปิดในรถไปครับ
ไอ้เขาอะ ฟังในรถ อ๋อถ้าอยู่ในรถตกฟังไก่ที่สุดได้ที่ไหน
ถ้าอยู่ในรถส่วนใหญ่ก็
ตกไปอำเภอไหนพ่อง
ถ้าไปตังแป้ก็มันจะมีคลื่นน้อยๆอยู่นะครับ
อ๋อไปถึงนู้นเหมือนกันนะ
มี ครับ
ทีนี้อยากฟังอย่างพ่องเพราะว่าตอนนี้วิทยุมันฟังได้ตังเครื่องฮับตยฟังได้ตังออนไลน์ตยตั้งเพจตยในอนาคตอยากให้วิทยุยังคงอยู่ไหม
ในอนาคตก็ยังคงอยู่เพราะส่วนใหญ่ที่ฟังอ่ะจะเป็น ผู้สูงอายุเนาะที่เปิ้นอยู่บ้านนะครับเปิ้นก็จะได้รับรู้ข่าวสารอย่างจากข้างนอกเลยครับ
เป็นกู้เนาะ เจ้า
เพราะว่าเปิ้นก็บ่ได้ออกไปไหนครับ
แล้วทำยังเปิ้นก็บอกว่าลูกหลานอ่ะออกไปเนี่ยการนอกบ้านมดมีวิทยุเป็นกู้
ง่อม เปิ้นก็ง่อมครับ
นี่แม่นก็ เจ้าขอบคุณอ้ายเจ้านักเลยนะขอบคุณเจ้า
ครับ
เอาไปต่อแหมสักคนสองคนนะเจ้าตะกี้ผู้สูงอายุถูกพาดพิง ในนี้ใครมีผู้สูงอายุที่เกินอายุ60พ่องเจ้า เกิน60พ่อง โหบ่เท่าสักคนแหละมาถึงสักคนเลยกะ เอาเปิ้นอู้อย่าง แม่อายุเท่าใดล่ะ แม่ฟังสวทป่ะ อะอย่างก็แฟน นี่อย่างป่อขางกะ อ๋อดังนั้นแฟนรายการที่อยู่ตรงนี้เนี่ยน้องถามว่ามาจากหลายตี้แม่นก่อมาจากตำบลเนี่ยตำบลอย่างห้องเจ้า สันมหาพลแต่หลายหมู่บ้านใช่ไหมอ่ะโอเควันนี้นะคะกิจกรรมในเรื่องของการพบปะผู้ฟังเฮาใน Facebook Live เพื่อที่จะบอกบรรยากาศให้กับแฟนรายการของเฮาที่อยู่ในอำเภออื่นและพื้นที่อื่นเพื่อที่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เราก็จะไปแหมเนาะพี่เก่งเฮาไปที่สันทรายกับสันกำแพง2วันนี้เราจะเก็บทั้ง5อำเภอวันนี้3อำเภอก่อนแล้วก็อำเภอที่ แปลงตาหวานใส่น้องที่สุดคืออำเภอนี้ เหมือนกับว่าเฮ้ยดีเจอะอย่างเงี้ยแล้วก็แปลงตาหวานเขาก็แปลงตาหวานตอบเนาะก็จะขออนุญาตปิดถ่ายทอดสดแต่เพียงเต้าอี้เพื่อดำเนินกิจกรรมอื่นๆต่อไปนะเจ้าตั้งตายและก็ลาแฟนรายการไปก่อนภารกิจ Facebook Live หรือการถ่ายทอดสดจะมีในวันพุธแหมวันหนึ่งฝากติดตามตัว2จุดเริ่มต้นที่สันทรายก่อนแล้วก็จะไปปิดที่สันกำแพงนะเจ้าปิดท้ายด้วยบรรยากาศแฟนรายการเจ้ากล้องแพนไปบ๊ายบายสวัสดีเจ้า